สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปของไหว้เทพอะไรแล้วปังค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาคุยกันเรื่องของตัวเลขรอบที่แล้วก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะรอบที่แล้วนี่ตัวเลขอาจารย์พงศกรให้อะไรไว้บ้างเกี่ยวกับไหว้เทพอะไรแล้วปัง ค่ะเมื่อรอบที่แล้วไหว้เทพนี่อาจารย์พงศกรให้ไว้นะคะเลขหนึ่งเจ็ดสามนะคะมาหนึ่งตัวเห็นไหมก็ยังเข้าอยู่นะคะ
คือดาวเป็นดาวนะครับดาวหนึ่งดาวเจ็ดดาวสามอ่าแล้วเราก็ตีเป็นเทพใช่ไหมครับแต่ทีนี้อาจารย์บอกแล้วว่าสถิติเนี่ยที่อาจารย์ดูเนี่ยดาวกลุ่มนี้มันมานอกจากการขอเทพได้แล้วดาวทำงานด้วย นะครับ
ค่ะ
ก็หนึ่งเจ็ดสามเข้าทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเลยอาจารย์ก้อย
ค่ะ
นะหนึ่งก็ไปลงแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดก็ไปลงข้างบนสองเจ็ดสองเห็นไหมครับ ดาวให้เทพเนี่ยมันจะเหลือสามตัว อาจารย์บอกสุดยอด
ค่ะงั้นเดี๋ยวมาขอสรุปก่อนนะรอบที่แล้ว
ครับ
อ่ะคุยกันในเรื่องของผังอื่นบ้างส่วนของเลขจักรราศีผู้ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะสถิติยังเดินดีอยู่นะคะเลขจักรราศีรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้ สี่แปดสามเจ็ดมาหนึ่งตัวนะคะ ก็เข้าผังแปดเนาะ แล้วก็
ผังเจ็ด
ผังเจ็ดด้วย
คือดาวเด่นสี่ตัว เข้าทั้งเจ็ดและแปด
ค่ะ
แต่อาจารย์มีให้เด่นด้วย จำได้ไหมในเทปจักรราศีเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าดาวเด่นเด่นมีอยู่สองดวง
ค่ะ
คือ เด่นสี่และเด่นแปดเลือกเอาสักตัวหนึ่ง
สี่กับแปดมาตัวหนึ่ง
ใช่เลือกเอาหนึ่งตัว ก็ปังๆกันไปนะครับในสูตรของ จักรเลขจักรราศีนะครับ
ค่ะมาต่อกันที่เลขโสรถพารวยนะคะ
ก่อนอื่น เลขโสรถพารวยอาจารย์ก้อยลืมอะไร
อ๋อเลขโสรถพารวยเนี่ยไม่มีในเทปใดๆท่านใดอยากได้นะคะคือเลขโสรถพารวยเนี่ยท่านต้องเข้ามาที่ ไลน์ แอดค่ะ แอท พี พี สองสี่ห้าหก นะคะสำหรับสมาชิกใหม่เนาะ
หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่จะขึ้นต่อไปนี้ครับ
พอใกล้วันนะคะหนึ่งหรือสิบหกนะคะวันที่หนึ่งหรือสิบหกเนี่ยอาจารย์พงศกรจะเปิดคำขอให้ทั้งในประเทศและต่างประเทศพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับขออะไรขอเลขโสรถพารวยนะครับ ครับอาจารย์ไม่ได้อยู่ในเทปใดใช่ไหมครับอาจารย์จะใช้วิธีการให้เปิดส่งคำขอใกล้ๆวันที่หนึ่งกับสิบหกนะครับอาจารย์จะส่งข้อความลงไปในไลน์ที่คุณได้รับนี่แหละ แต่ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาฟังเทปนี้และอยากเข้ามาต้องรีบเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาก่อนล่วงหน้านะครับไม่ใช่อยู่ๆจะถึงวันแล้วมาปึ้งเข้ามาขอเลยไม่ได้ครับเพราะว่าต่างคนต่างขอนี่มันมันเยอะมันจะดูแลไม่ไหวอาจารย์จึงตั้งแอดมินไว้สองคนบางครั้งก็คนหนึ่งในบางรอบนะครับเขาก็จะมาดูแลตรงนี้ให้อาจารย์ก็จะไม่ยุ่งเลยนะครับตามเงื่อนไขกติกาว่าวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่จนถึงวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ ถึงจะส่งคำขอได้ในช่วงนี้หลังจากนั้นเลยเวลาอาจารย์จะไม่ส่งให้นะครับอาจารย์ก็จะบอกแอดมินดูแลให้นะครับเพราะอาจารย์บางครั้งใกล้ๆวันหนึ่งกับสิบหกเนี่ยอาจารย์จะยุ่งบางทีไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะครับขอให้ทำตามเงื่อนไขกติกานะครับอาจารย์ยังแจกฟรีให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะในส่วนของเลขโสรถพารวยเมื่อประจำวันที่สองพฤษภานะคะอาจารย์พงศกรให้เลขเด่นนะคะศูนย์ หนึ่ง สาม สี่มาหนึ่งตัวค่ะก็เข้าแถวหนึ่งเนาะจับคู่ให้เป็นหนึ่งแปดค่ะ
ตรงตรงจะจะอีกแล้วครับท่าน
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่รักเดียวใจเดียวตามผังเลขโสรถพารวยนะคะ
ครับ
ค่ะ มาถึงเลขปลดหนี้ดวงเมืองอ่าเลขปลดหนี้ดวงเมืองรอบนี้อาจารย์พงศกรให้หกห้าสามมาหนึ่งตัวอ่ายอมรับเลยรอบนี้หลุดนะคะ
หลุดครับหลังจากเข้ามาดีงามพระรามพระรามเก้า
ค่ะเหนื่อยค่ะพักผ่อน <laughs> วันแรงงานวันแรงงานอาจารย์
วันแรงงานอ๋อโอ้ใช่เลยเพราะเราใช้โลโก้ดวงเมืองเข้าไปใส่รูปประเทศไทยอ๋อวันแรงงานครับหยุดครับหยุดทำการ
เออวันแรงงานขอหยุดพักผ่อน ดวงเมือง
<laughs> เลขสมาชิก ก็เข้าอีกเหมือนเดิมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเลขสมาชิกสร้อยปีเสียนะครับ แต่ที่สำคัญอาจารย์ก็ให้ลืมอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรอาจารย์ลืมจริง
เลขสุดท้ายที่มา ที่อาจารย์อัดเทปใกล้ๆเลข
อ๋อใช่ใช่ เลขในตำนาน
เลขในตำนาน
เลขในตำนาน พูดเลขในตำนานรู้เลยอะว่าดำเนินมายาวนาน
อืม ใช่
<laughs>
เป็นสูตรที่อาจารย์คิดค้น แล้วก็วิเคราะห์ นะครับแล้วก็ที่สร้างชื่อเสียงให้อาจารย์ในเมื่ออดีตนะครับตอนนี้ก็กลับเอามาทำใหม่ปัดฝุ่นใหม่
ค่ะ
ใช้ไล่กว่าเก่านะครับใครที่ยังไม่ดูกลับไปดูย้อนหลังเลยครับเลขนำโชคพารวยอาจารย์พงศกร
ค่ะ
search เลยครับเจอแน่นอนนะครับ search เลยครับเจอแน่นอนครับ เลขเด็ดๆอย่างนี้หายากครับอาจารย์บอกว่าในผังชุดนี้ เลขนำโชคพารวยเนี่ยอาจารย์ก้อยอาจารย์ให้เลขเด่นอะไรไว้
หนึ่งสอง
ไม่ใช่เลขเด่นเลขเด่นครับอาจารย์ก้อยเลขสองกับเก้ามาหนึ่งตัวเลือกเอา จำได้ไหมอาจารย์ก็จับคู่ให้ดูเห็นไหม
สองกับเก้ามาหนึ่งตัว
สองมา ใช่
แล้วก็จับคู่ให้ดูด้วย
ใช่นะครับอาจารย์บอกว่าสูตรนี้จริงๆแล้ว สูตรนี้ชุดนี้นะอาจารย์ก้อยสถิติเข้าสามตัวเลย ถามว่าทุกสูตรเนี่ยมีโอกาสหลุดไหมมีโอกาสทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลารักเนี่ยเฝ้า นะครับอย่าทิ้งอย่าทอดทิ้งอย่าเหินอย่าเหินห่าง
เฝ้าเหมือนเฝ้าสาว
เฝ้าสาวอืมไอ้แต่สาวๆดูผู้หญิงดูเทปรายการเราเยอะนะอาจารย์ก้อย
อ่า <laughs> เฝ้าเหมือนเฝ้าสาว
เออ เออเหมือนเฝ้าลูก
เผลอไม่ได้ <laughs> เผลอมันมาเลย
เอาเผลอไม่ได้ อืม
เรามาดูกันว่ารอบนี้ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไหว้เทพอะไรแล้วปัง อาจารย์พงศกรให้อะไรกันบ้างคะ
ครับดาวที่เห็นดูและสวยงามนะครับในสูตรของคำนวณการไหว้เทพแล้วปังเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มาดูว่ามีดาวดังต่อมีนี้รอบนี้มีสี่ดวงนะครับ
ค่ะ
ได้แก่ดาวจันทร์คือเลขสองนะครับดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งนะครับ
และดาวเสาร์คือเลขเจ็ดค่ะ สุดท้ายนี้จะเป็น ดาวราหูค่ะคือเลขแปดค่ะ
ทั้งหมดมีสี่ดวงด้วยกันนะครับมีเลขสองหนึ่งแปดเจ็ด นะครับ ทีนี้วิธีการไหว้ จันก้อยอ่ะไหว้อะไรบ้างองค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่งเป็น
เทพผู้หญิง
เทพผู้หญิงเทพผู้หญิงนี่ก็คือเหมือนเดิมเนาะส่วนมากคนจะนับถือพระแม่กวนอิมนะคะ
หรือ
แม่ยะโม
หรือ
แม่สุวรสวดี
หรือแม่อุมา
แม่อุมา
หรือแม่โพธิ์ศพ
ได้หมดค่ะที่เป็นเทพ
หรือ ที่เป็นเทพที่เป็นผู้หญิง
ค่ะ
ท่านนับถือศาสนาไหนองค์ไหนที่คิดอยู่ในใจตรงนั้นเลยหนึ่งองค์
เอาที่เราเคารพศรัทธานับถืออย่างนี้ดีกว่าสื่อสารกันง่ายกว่านะคะ
ใช่ ดาวต่อไปนะครับเป็นดาวอาทิตย์นะครับคือเลขหนึ่งนะครับอาจารย์แนะนำให้ไปไหว้ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆโตๆนะครับอยู่ที่สูงนะ อย่างเช่น องค์ใหญ่ๆโตๆมีพระพุทธชินราช
ค่ะ
นะหรืออยู่บนภูเขา หรือหลวงพ่อโสธร หรือพระมหามงคลพิษ หรือหรือหรือเยอะแยะเลยนั่นแหละครับหรือมหาธาตุก็ได้ท่านนับถือตรงไหนไปตรงนั้นนะครับหนึ่งที่ แล้วต่อไปเป็นดาว
ราหูค่ะ
ครับคือไหว้อะไร
ไหว้พระราหูไงคะ
ตรงตัวครับไหว้องค์พระราหูเลยนะครับอ่าแล้วต่อไปคือดาว
ดาวเสาร์ค่ะ
เลขเจ็ด
ค่ะ ดาวเสาร์
ไหว้อะไร
ไหว้อะไร ไหว้พญานาค ไหว้ศาลหลักเมือง
เออไหว้ศาลหลักเมืองดีกว่านะครับรอบนี้เอาศาลหลักเมือง
อืม ศาลหลักเมืองดีกว่า อยู่จังหวัดไหน ไหว้ตรงนั้น
ใช่เราอยู่เขตจังหวัดไหนแต่ทะเบียนบ้านหรือท่านอยู่ตอนไหนตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยสมมุติคุณเป็นคนต่างจังหวัดคุณมาอยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดอื่นเขาเรียกคนละจังหวัดกันกับใบเกิดกับกับสมโนครัวคุณก็ต้องไหว้ที่คุณอยู่ตรงนั้นเลยบอกว่าหลักเมืองณจังหวัดนี้
ค่ะ เหมือนไปไหว้เจ้าบ้านเจ้าเมืองแหละ
เจ้าที่เจ้าทาง
ค่ะ
หลักบ้านหลักเมืองอันนี้สำคัญนะครับอ่าเมื่อครบสี่อย่างนี้สี่องค์นี้แล้วนะครับ เรียกชื่ออย่างละหนึ่งองค์นะครับทั้งหมดก็สี่องค์ถ้าคุณเรียกมากกว่านี้ คุณอย่าลืมนะครับหนึ่งองค์น้ำหนึ่งแก้วตรงนี้สำคัญมาก ของที่ต้องจัดเตรียมอาจารย์ก้อย
ส้มห้าลูกค่ะ
ใส่จาน
กระดาษเงินกระดาษทองค่ะ
อืม แล้วก็ธูปสิบหกดอก ไหว้กลางแจ้งนะครับหันหน้าขึ้นทิศเหนือนะครับตั้งนะโมสามจบข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้แล้วอยู่บ้านเลขที่ปัจจุบันที่คุณนอนอยู่นะครับไม่ใช่ตามบัตรสำมะโนครัวอะไรไม่เอา
เดี๋ยวไปไม่ถูก
เดี๋ยวไปไม่ถูกเอาไปไม่เจอใคร <laughs> อ่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่นี้ ขอไหว้หนึ่งสองสามสี่นะครับขอให้ท่านโปรดเมตตามารับ เครื่องสักการะบูชาที่ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วเป็นอย่างดีหากขาดตกสิ่งใดก็ขอให้โปรดเมตตาอภัยและขอให้ท่านโปรดเมตตา มารับเครื่องสักการะบูชาที่ข้าพเจ้าจัดเตรียมไว้แล้วนี้ณกาลบัดนี้ด้วยเทอญ แล้วก็จุดธูปปัก สักแป๊บหนึ่งคุณก็พูดต่อว่า เมื่อท่านทั้งหลาย มารับเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายเหล่านี้แล้วโปรดเมตตาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ตัวเลข สติปัญญาหรือหูได้เห็นตัวเลขได้ยินตัวเลขชัดเจนหรือฝันเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยบารมีของท่านเทพทั้งหลายที่มาดลบันดาลให้หากมีโชคลาภแล้วข้าพเจ้าจะสละทรัพย์ส่วนหนึ่ง เพื่ออุทิศให้พวกท่าน จำชื่อไว้ด้วยนะ ให้กับพวกท่านนะครับเพื่อ ในการทำบุญสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปทำไมต้องพูดอย่างนี้รู้ไหมเวลาเราได้บุญมาเราขอท่านต้องรู้จักให้บุญทำบุญด้วยนะครับเพราะเทพพวกนี้เขาถือศีลนะครับอย่าเอาเหล้าให้นะครับเป็นเทพครับไม่ใช่ผีจะไม่กินเหล้า
ค่ะ
ถ้าเหล้านี่คือบริวาร เพราะเทพจะต้องมีบริวารเป็นมหาเทพแล้วก็ต้องมีลูกน้องลูกน้องที่บารมีไม่ถึงมหาเทพก็เป็นบริวารพวกนี้จะเป็นผีเป็นสัมภเวสีเป็นอะไรก็แล้วแต่เทพนะครับอ่าต้องแล้วแต่เทพองค์นั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่จะนับถือศีลห้าครบสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับเหล้าไม่เอานะครับเอาแค่น้ำเปล่าพอแต่ใจโค้กเป๊ปซี่บุหรี่หมากพลูเพิ่มเติมไม่ว่ากันจัดไป
ค่ะ
ให้เพิ่มได้แต่อย่าให้ขาด ครับ
จบแล้วใช่ไหม
อ่า เมื่อเสร็จพิธีแล้วธูปหมดดอกคุณก็เอากระดาษเงินกระดาษทองไปเผา การเผานี่คือส่งเงินส่งทองให้ท่านนะไอ้ตรงนี้คือสำคัญนะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าขอส้มเนี้ย ที่ข้าพเจ้ามาเตรียมไหว้ไว้นี้ขอรับไปรับประทาน ให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดสติปัญญา ก็อธิษฐานไปเสร็จแล้วก็เอามาทานสักลูกหนึ่งหรือจะแจกจ่ายคนอื่นก็ได้เหมือนกัน
ค่ะสำหรับบางคนนะคะที่ไม่ได้มาเล่นทางนี้นะคะก็โชคลาภเนี่ยมาได้หลากหลายทางนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเสี่ยงโชคอย่างเดียวโชคลาภมาจากทางการค้าก็ได้มาจากทางไหนได้อีกได้บ้างอาจารย์
เยอะแยะคนหยิบยื่นให้หรือค้าขายดีหรือทำอะไรก็ได้เงินได้ทองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
บางคนอยู่บ้านดูแลคนในบ้านหรือเป็นแม่บ้าน
อืม
อ่านะคะอย่างนี้ก็มีโชคลาภได้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ก็โชคลาภเกิดได้หลากหลายรูปแบบคำว่าโชคแปลว่าฟุกไม่ใช่โชคเสียงฟุกอย่างเดียวนะครับ
ค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทำจิตใจให้เข้มแข็ง จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะเสียอะไรก็เสียได้แต่อย่าเสียในเรื่องของใจนะคะทำใจให้เข้มแข็งปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่เข้ามาณตอนนี้เราสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยสติและปัญญาของเราค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับ